จังหวัดหนองคาย ปล่อยปลาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา จังหวัดหนองคายจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน ห้าแสนสิบ ตัว ลงในแหล่งน้ำสาธารณะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ฝายน้ำล้นหนองแหวน บ้านหนองแหวน หมู่ สี่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานประมงจังหวัดหนองคาย ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอบต.ทุ่งหลวง จัดให้มีพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายศุภกร มูลสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี พร้อมกันนี้ยังได้จัดให้มีการปลูกต้นไม้และปลูกหญ้าแฝก ตามโครงการปลูกไม้ยืนต้นเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ และโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำอีกด้วย นายสุริยาจงโยธาประมงจังหวัดหนองคายกล่าวว่า ด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมประมงจึงเห็นชอบให้ดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการเพิ่มปริมาณพันธุ์สัตว์น้ำ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ อีกทั้งเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับราษฎรในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคาย จำนวน ห้าแสนหก ตัว และได้รับการสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์ปลาบึกขนาดน้ำหนักตัว สามสิบ กิโลกรัมจำนวน สี่ ตัว จากแพปลาบุญเพ็ง รวมเป็นพันธุ์ปลาที่ปล่อยครั้งนี้จำนวน ห้าแสนสิบ ตัว ส่วนพันธุ์กล้าไม้ได้รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองคาย เป็นพันธุ์ไม้พยุง ชิงชัน ตะเคียน จำนวน ห้าร้อย ต้น และสนับสนุนหญ้าแฝกอีกจำนวนนับแสนต้น สำหรับแหล่งน้ำสาธารณะหนองแหวนมีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยหก ไร่ มีการขุดลอกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา สามารถเก็บกักน้ำได้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกบาศก์เมตร ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน